สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคอนเทนต์ของเกม Terraria ในวันนี้เรามาพูดถึง biome mini นะครับ หรือว่า mini biome นั่นแหละ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะพูดสลับกันทำไมนะฮะ แต่ว่า mini biome นี้มันเป็น mini biome ที่ตรงกันข้ามกับ mini biome Marble ที่ผมเคยพูดไปเมื่อนานมาแล้วนะครับ และความจริงผมก็ไม่ค่อยอยากทำสักเท่าไหร่หรอก แต่ว่าเพื่อให้ playlist ของ Terraria Tip มันสมบูรณ์แบบที่สุด ผมก็ต้องมาพูดถึง biome นี้นะครับ และนั่นผมพูดถึง biome แกรนิต ซึ่งในเกมเขาเรียกว่าถ้ำแกรนิตนั่นเองครับ เอาละครับ biome นั้นมันมีอะไรบ้าง มันมีสัตว์ประหลาดตัวอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยครับ ถ้ำแกรนิตเป็น mini biome ที่สามารถเจอได้ในความลึกแบบ Underground แล้วก็ Cavern เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งถ้าใครเคยดูคลิป mini biome Marble หรือว่า biome หินอ่อนเนี่ย biome นี้ก็จะมีความคล้ายคลึงกันเลยนะครับ ซึ่งวิธีการหา biome นี้ก็ค่อนข้างยากนิดนึง เพราะมันจะคอยอยู่ตามใต้ดินแบบสุ่มนะครับ ซึ่งการที่เราจะหาเจอมีเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้น นั่นคือการขุดดินและหาต่อไปเรื่อยๆ โดยเมื่อเรากด M ใน map มันจะโชว์ biome เล็กๆ ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งจากที่ผมทำการเล่นมา ส่วนใหญ่แล้วทั้ง biome Marble แล้วก็ biome แกรนิตจะชอบอยู่ด้วยกันนะครับ คือไม่ได้อยู่ติดกันขนาดนั้น แต่ก็มีระยะที่ใกล้ๆกัน ถ้าเราเจอ biome สัก biome หนึ่งก็มีโอกาสสูงที่เราจะเจออีก biome ก็เป็นได้นะครับ และเมื่อคุณผู้ชมได้พบเจอกับ biome นี้เป็นที่เรียบร้อย ทุกคนจะต้องสู้กับ monster เฉพาะ สอง ตัวด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่ามีตัวอะไรกันบ้าง ตัวแรกคือ Granite Elemental ซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งใน Earth Elemental ที่เราสามารถหาได้ในโลกของเกม Terraria แต่ว่า Elemental ตัวนี้มันไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนกับ Sand Elemental ที่ผมเคยพูดถึงไปแล้วนะครับ เพราะนี่ก็เป็นเพียงแค่พลังงานบางอย่าง ที่ได้ทำการหลอมรวมหินแกรนิตไว้ด้วยกัน และสภาพตัวก็ไม่ได้ใหญ่เหมือนกับ Sand Elemental แต่อย่างใดนะครับ ซึ่งนี่อาจจะเป็นความผิดพลาดของการรวมร่างก็เป็นได้ เพราะการรวมร่างแบบแท้จริงนั้น มันจะกลายเป็น Granite Golem สัตว์ประหลาดที่มีรูปร่างคล้ายคลึงกับมนุษย์ และตัวของมันก็มีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก และถ้าเมื่อไหร่ที่มันได้เบ่งพลังออกมา มันจะไม่มีอาวุธหน้าไหน ที่จะสามารถทำร้ายมันได้เลย ซึ่งนั่นก็คือหนึ่งใน skill ของมันนะครับ ในตอนที่มันใช้ มันจะใช้แขนของมันในการป้องกันตัวเอง ซึ่งในตอนนั้นก็จะมีแสงอะไรบางอย่างล้อมรอบแขนตัวมันอีกด้วย ซึ่งเมื่อไหร่ที่มันใช้ท่านี้ แม้แต่อาวุธขั้นตำนานอย่างเซนิตก็ไม่สามารถทำร้ายมันได้เลยนะครับ แต่นี่ก็เป็นเพียงแค่ skill ที่ใช้ระยะสั้นเท่านั้น เพราะเมื่อไหร่ที่มันเลิกใช้ skill นี้ เราก็จะสามารถกลับมาโจมตีมันได้อีกครั้งหนึ่ง เมื่อเราทำการรู้จักกับ monster พวกนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ว่า biome นี้มัน drop อะไรบ้าง อย่างแรกก็คือบล็อกที่เราเห็นอยู่ในตอนนี้เลยครับ ซึ่งมันก็คือ granite block นั่นเอง ซึ่งมันก็คือบล็อกสีดำที่ทุกคนเห็นอยู่ในตอนนี้เลยนะครับ ถ้าพูดถึง biome Marble หรือว่า biome หินอ่อนธีมของเขาจะเป็นสีขาวเนาะ แต่ธีมของ biome แกรนิตจะเป็นสีดำนะครับ ซึ่งมันก็สามารถไปแปลงเป็น smooth granite block ได้เช่นเดียวกัน แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นสีดำ การตกแต่งบ้านก็สวยงามใช่ย่อยนะครับ ถ้าใครอยากจะลองทำก็ลองทำได้นะ ถ้ายกตัวอย่างเอาบ้านที่สวยๆ ก็จะมีประมาณนี้เลยครับ อย่างต่อมาคือ Geode ครับ ซึ่งลักษณะของมันก็จะเป็นแบบนี้เลย โดยเมื่อเราทำการปา Geode ไปแล้ว มันจะทำการสุ่มอัญมณีมา สอง รูปแบบให้กับเรานะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นไอเทมที่ค่อนข้างสำคัญมากในช่วง Pre-Hard Mode ที่สำคัญไม่ใช่ตัว Geode นะครับ แต่มันคือแร่ที่อยู่ในนั้น เพราะว่ามันสามารถเอาไป craft เป็นอะไรหลายๆอย่างได้ ไม่ว่าจะเอาไปทำเป็น hook หรือว่าอาวุธอย่างดาบเลเซอร์ก็ตาม อย่างที่ สาม ก็คือ Night Vision Helmet นะครับ ซึ่งจะมีโอกาส drop อยู่ที่ สามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ โดยความสามารถของมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ นั่นคือเมื่อเราใส่หมวกนี้ เราจะสามารถเห็นอะไรต่างๆได้สว่างมากขึ้น นั่นหมายถึงเราสามารถเห็นอะไรได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แต่มันก็มีข้อเสียอยู่บ้างนะครับ นั่นคือเราต้องใส่แทนหมวกไปเลยมันถึงจะทำงานได้ ซึ่งพลังป้องกันของหมวกนี้มันมีอยู่แค่ สี่ เท่านั้น และมันก็ไม่ได้มีเซตโบนัสอะไรเลยด้วยซ้ำ สำหรับใครที่อยากจะใส่หมวกนี้ มันก็ต้องแลกอะไรหลายๆอย่างพอสมควรเลย แต่หมวกนี้ก็ยังสามารถผสมได้ โดยทำการผสมกับ Mining Helmet หรือว่าหมวกของนักทำเหมือง ก็จะกลายเป็น Ultra Bright Helmet ซึ่งมันก็คือหมวกที่รวมเอาความสามารถของสองหมวกกลายมาเป็นหมวกเดียวนั่นเอง นั่นคือเมื่อเราทำการใส่หมวกนี้แล้ว นอกจากจะทำให้เราสามารถเห็นอะไรได้สว่างมากขึ้น มันยังเพิ่มความสว่างรอบๆตัวเราได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นของที่ดีมากๆในช่วง Pre Hard Mode เพราะว่าในช่วงนั้นทรัพยากรเรายังน้อยอยู่ และพลังป้องกันของหมวกก็อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่า การใส่หมวกนี้นอกจากจะช่วยทำให้ defense ของเราเพิ่มขึ้นแล้ว ก็ทำให้การเดินทางของเราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเอง แต่ถ้าถามจริงๆแล้ว biome นี้มันสำคัญอย่างไรบ้าง ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าสำคัญในช่วง Pre Hard Mode เท่านั้น เผลอๆจะสำคัญน้อยกว่า biome Marble อีกนะครับ เนื่องจากว่าไอเทมที่ drop ค่อนข้างน้อย และก็อาจจะไม่ค่อยสำคัญด้วยซ้ำ แต่ว่าถ้าใครเน้นความสวยงาม ก็สามารถเอาบล็อกแกรนิตไปทำการสร้างบ้านได้เหมือนกันนะครับ ก็อาจจะ look cool ได้อยู่บ้าง เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ความจริงแล้ว biome นี้เนี่ยแทบจะไม่มีความสำคัญอะไรเลยด้วยซ้ำ มันก็มีแค่ของบางชิ้นนะครับที่เอาจริงๆแล้วอย่างเช่น Night Vision ที่ทำให้เราสามารถมองเห็นอะไรในที่มืดได้ง่ายมากขึ้นเนี่ย ความจริงเรามีคบเพลิงหรือว่า torch ก็จบแล้วนะครับ รวมถึงพวก Geode ที่เราสามารถปาและกลายเป็น gem ต่างๆเนี่ย เราก็สามารถหาพวก gem ต่างๆได้ตามทั่วไปอยู่แล้ว ไม่ค่อยมีความจำเป็นสักเท่าไหร่นะครับ แต่สำหรับใครที่อยู่ในช่วงเริ่มต้นแบบ pre hard แบบ pre hard ต้นๆจริงๆนะครับ ผมคิดว่า biome นี้เนี่ยก็ดีเหมือนกัน เพราะว่ามันจะทำให้เราสามารถได้ gem ได้อย่างรวดเร็ว เพื่อเอาไป craft เป็นดาบเลเซอร์ หรือว่าถ้าไม่คิดอะไรเลยเนี่ยบล็อกแกรนิตก็เป็นบล็อกที่สวยงามพอสมควรอยู่แล้ว ก็เอาไปทำเป็นพวกตึกหรือว่าอะไรก็สวยอยู่นะครับ เอาละฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามนะครับ ถ้าใครกดติดตามแล้วเช็คด้วยนะครับว่ากดกระดิ่งหรือยัง เพราะไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดหรือคลิปอะไรใหม่ๆถ้ากดแจ้งเตือนเอาไว้ คุณผู้ชมก็จะได้ดูคลิปนั้นๆหรือว่าไลฟ์สดนั้นๆเป็นคนแรกๆเลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับผม